ต้องทำใจว่าเราอยู่ในบนโลกโซเชียลเข้าแวนด่าล่าเขามันหยิ่งกว่าด่าล่าเพราะด่าล่าเขาก็ไปแถลงข่าวดูปานีเข้าใจบอเพราะฉะนั้นแล้วจะพูดให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมเรื่องราวมันเป็นแบบนี้เออคือพูดนอกจากคอนเสิร์ตเดพูดนอกจากคอนเสิร์ตเหนื่อยไหมก็เหนื่อยอยู่แต่ว่ามันต้องมันต้องพูดเพราะว่าไม่อยากให้เป็นขี้ปากของชาวบ้านโดยที่ไม่ใช่ความจริงเออแล้วเรื่องมันเกิดจากอะไรทำไมถึงมีแบบนี้ออกมามันมันตลกอยู่เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ตลกอยู่จริงๆเพราะว่าหนึ่งแหละโอเคเป็นเรื่องจริงบอเป็นยังไงบออย่ามาฟังกันนะครับมาฟังกันทีละ step เลยว่ากล้องวายขึ้นหนาวใส่สัว
อันยังไม่ถึง
แอร์โล่งพอดี
หน้าตีเงือกกูแบบมันขึ้นไปทั้งเทิงเลยพอบอกไปแล้วอาจจะสั้นไปน้ำ
แชร์เร็วมาก
ปากเล็กม่วงเนาะ
สัญลักษณ์ของน้องก้องคือผีเสื้อเหรอ
ฟัง ฟังเยอะๆฟังก่อนฟังให้จบก่อนนะคะ
ผีเสื้ออยู่ไหนใช่ไหม ไหนนะ
โอเค
เลย
ก็คือตอนนี้กระแสนะครับผมกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทางโซเชียลนะครับผมเกี่ยวกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแล้วก็ศิลปินของเราโอเคเขาตั้งกระทู้ว่าเขามีการตั้งกระทู้ว่านักร้องชายสมมุติเนาะค่ายขนมญี่ปุ่นคอเอ่อตกมสโตเกียวมิวสิกอะไรเนี่ยคือเขาตั้งเป็นไม่ได้เอ่ยชื่อ
อ่ะอันนี้คือเกิดจากเพจเพจหนึ่งถูกไหม
คือจากตต
อ๋ออ๋อเหรอ
อ่าตตเขาล่างขึ้นมาแต่ว่าต้องเท้าความไปก่อน
อืม
คือเรื่องเนี่ยมันมีคนอยากเบาอยู่แล้ว
อืม
คือเขาอยากทำลายเขาอยากทำลายอีกฝ่ายฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ฝ่ายเรามีฝ่ายตรงข้ามนะแต่ว่าแต่ฉันเห็นอยู่ว่าเป็นใครรู้อยู่คนที่ปล่อยข่าวก็เสียงอะไรนะเจ๊มึงอย่าเปิดเสียงกูบอกว่าเขาเป็นการบอกมันแน่
ปิดเสียงค่ะ
มึงอย่าเปิดอะไรสดเคียงมันเขามานี่เออมันมาดูได้หน่อยแม่ไม่ว่าเปิดใส่กันไหมไม่ว่าอะไรสวยเปิดใส่กันมัน
เอาเสียงลงกัน
โอ้ย บักบอสเป็นหนังสือเอ้ยให้กูได้หนังสือคือ
ได้ยินบ่ ใครบอกว่ารู้เรื่อง
มันเกิดจากมันเกิดจากเมื่อตอนนั้นก้องวายุกำลังจะออกเพลงเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นมานานแล้วแต่ไม่มีใครสนใจอ่าโอเคเรื่องอะไรเรื่องเขานี่วากองวายุนี่ทีมลูกทีมเมียเออบ่บ่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอ่านี่ไว้ฟังมันมีอีหลีบอลูกเต้ามันไม่เคยมีอีหลีบอเรื่องเนี้ยตอนก้องวายุมาอยู่โตเกียวก้องกำลังจะดังมีคน เอฟ ซี มีบ้านฮักมีทุกอย่างแล้วกำลังจะออกเพลงอยากได้ยินคำว่าขอโทษแล้วร้องเพลงกับบอสกระแสช่วงนั้นกระแสมันดังมากคนรอฟังเพลงเยอะมากแล้วพอกระแสของน้องก้องดังเนี่ยกระแสน้องก้องดังโอเคมันก็มีคนแถวบ้านนั่นแหละถูกไหม
ครับ
คนแถวบ้านคนอำเภอเดียวกันนั่นแหละแล้วรู้จักกันไปมาหาสู่รู้จักบอสบิ๊กด้วยมันก็ขึ้นกระทู้ว่าอะไรนะ
ทิ้งลูกทิ้งเมีย
ดังอะไรอะไรวะยังไม่ดังเดี๋ยวก็ดับอย่างนี้ล่ะแมนบอ
เออประมาณประมาณนี้
จับคนเดียวกันบอ คนเดียวกันที่กลมๆบอเออนั่นล่ะคนคนเนี่ย
แม่นแม่น ครับครับ
ก็คือจังไรอยากทำลายเขาอิจฉาเขา แบบเห็นเขาดังเห็นเขามีกระแสมาอยู่โตเกียวมิวสิกมี เอฟ ซีในนู่นกูอยู่บ่ได้กูเป็นรอยเป็นไฟกูนี่ความอิจฉาอยากกูลายแห้งกูโพสเลย กูโพสเลยว่า โพสเลยว่า ยังไม่ดังเดี๋ยวก็ดับซะแล้วทิ้งลูกทิ้งเมียจังสั่นจังสี่จังสี่จังสั่น ฉันก็เห็น ฉันก็ถามกองว่ายูวาเป็นยังไงบ้างทำไมเขาพูดแบบนี้ มันเป็นความจริงอย่างที่เขาพูดไหม เออ ก็เอามานั่งคุยกันเลยว่า มันแม่นอีหลีบอ ที่เขาพูดเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงเธอมันบอหรือเขาพูดถึงเธอนั่งกับว่า นั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นนั่นนั่นอ่าโอเคเรื่องนี้มันมีแบบนี้แล้วเราก็เลยปล่อยผ่านมานานมากเลย ตั้งแต่ อี พี ไหนเนาะ อี พี แรกๆมั้ง
อี พี สองสามนี่นะ
เออมันแบบ อี พี ใหม่ๆเลยแล้วพอเพลงนางออกปุ๊บก็มีการคอมเมนต์ตลอด
กุมภามีนาปะ
พยายามแหมพยายามปั่นข่าวแบบว่าอยากทำลายนางสิแหมถ้านี่นางกับยูมาไม่เอานางเออแล้วมันปั่นมาสำเร็จเพราะว่าเขาเราไม่ได้ให้เราไม่ได้ให้ค่า เราไม่ได้ให้ค่าขนาดนั้น คุณอยู่อำเภอเลิงนกทาคนที่มันอยากจะปล่อยข่าวนะมันอยู่เรื่องอำเภอเลิงนกทาอีพวก นี่ล่ะ สบมาปัญญาไม่อุดาซะเถอะ ฉันฉันรู้ว่าใครเป็นคนพยายามอยากทำด้วยฉันรู้จักด้วยรู้จักฉันดีด้วยและพวกเธอทุกคนก็รู้จัก เอฟ ซี ทั้งประเทศถ้าเคยติดตามค่อยฉันรู้จักเพราะคนคนนี้มันอยู่ใกล้ชิดฉันอยู่แล้ว โพสต์ตั้งกระทู้ขึ้นมาอยากให้เขาถามว่าใครเหรอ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  เดี๋ยวความมาอยากทำลายเขา บอกเขามามีอนาคตที่กำลังจะลุงเรื่องโอเคก็เรียกว่าเออไม่อย่างดอกมารไม่มีบารมีไม่เกิด เขาต้องสู้เขาต้องนิ่งเขาจะเป็นนันนินวลเลย โอเคก็ถามกล้องว่าอยู่ว่ามันเป็นยังไงกล้อง อ่ะ บอกมาเลยบัดนี้ว่าเหตุการณ์ที่เขาเว้านี่มันเป็นยังไงเริ่มต้นคือมันแม่นคือเขาว่าบอมีครอบครัวแล้วบอซ่อนครอบครัวไว้แล้วบ่ได้บอก เอฟ ซี หรอมีลูกมีเมียแล้วหรอหรือจังได
ก็
คือตอนนี้เอาโอเคไม่พูดถึงมีลูกมีเมียมีลูกหรือยัง
ก็ จะว่าจั่งใดดีล่ะจะเริ่มขึ้นหม้องใดล่ะ
หมายว่ามีลูกจริงใช่ไหม
ก็เออมีมี
อ่ามีลูกจริงโอเค อันนี้คือมีลูกจริงนะ อยากให้เล่าเท้าข้ามมา ลูกคนนี้อยู่จังใดผู้ใดดูแลแล้วเกิดจังใดมันเป็นจังใดเรื่องเล่าที่เขาขึ้นมาบอกกันถึงเรื่องลูก
เป็นยังก็ได้มีลูกอ่ะหรอนะ
อ่าอยากคือได้มีลูก
ก็แต่กี้ก็ทำงานอยู่ในร้านเหล้าแห่งหนึ่งบ่บ่เอ่ยชื่อนะครับ
อ่า
ก็
ร้านอาหารบันเทิงแห่งหนึ่ง
ใช่ใช่อยู่ที่เลิงนกทานั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ไปรู้จัก แม่ของลูกคนนี้นะครับผมแล้วก็มี อะไรเขาเรียกว่า
ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์กัน
อ๋อ
ครับ
บัดหมายถึงว่าแม่ของลูกคนเนี่ยเป็นแฟนมาก่อนบ่หรือเป็นเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นอยู่กินนำกันบ่
บ่บ่ บ่ครับผม
แต่ไปเจอกัน
ไปเจอกัน
มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน
แม่น
วัยรุ่นแหละ
วัยรุ่นพลุ่งพล่าน
ครับ
เขาก็ ชื่นชอบเฮา enjoy กับเฮา
ครับ
เฮาได้ enjoy กับเขาบ่
ก็เอนจอยอยู่
ในเวลานั้น
ใช่ครับผม
แล้วก็มีมี something like that
ครับ
ด้วยกันแต่ไม่ได้เป็นแฟนกัน
ครับ ครับ
ไม่ได้รักกัน
ไม่ ไม่
อ่าโอเคแล้วทีนี้เป็นยังไงบ้างแล้วพอมีสัมพันธ์กันแล้วก็อยู่ด้วยกันไหมหรือว่าหลังจากนั้นคือก็แยกใครแยกมัน
ก็ก็แยก ก็แยกใครแยกมัน
อ๋อก็ไม่ได้เจอกันอีกก็มี
ครับ
ไปที่อื่น
ไปที่
ไปที่อื่นนี่คือไปไสไปทำงานหรือไปไส
ก็ก็ทำงานไปเรื่อย ๆ ก็แบบว่าไม่ได้ติดต่อกันเลย ประมาณนี้
อ๋อโอเค ทีนี้ความสัมพันธ์ ผ่านไปแล้วเนาะ
ครับ
แล้วรู้อีกทีได้ไงว่าตัวเองมีลูกอะไรยังไงมันหมายว่ามันมันเกิดเรื่องราวว่าเอ้ากูกูมีลูกปกติอีหยังสิรู้ได้ยังไง
แม่ของลูกเขาโทรมาว่า อะไรว่า ท้อ ตั้งท้องนะประมาณนี้
อืมเขาตั้งท้อง
แล้วก็ แม่น ๆ ครับ แล้วก็ก้องก็ปรึกษาทางครอบครัว แล้วก็ให้
อืมอืม
ให้คุยกัน ให้ผู้ใหญ่คุยกันนะครับ ซึ่งผมยังเป็นเด็กน้อย ผมแบบว่าตัดสินใจบ่ได้
ก่อยพ่อแม่คุยกันเลยเฮากับไปน้ำบ่
แม่นครับผม ก็บ่ได้ไปครับ ให้เพิ่นคุยอย่างเดียว
อ๋อ
ทั้งสองฝ่าย
แม่นครับ
ทั้งเพิ่นทั้งฝ่ายเพิ่นฝ่ายเฮาก็เว้ากันผู้ใหญ่
ใช่แม่นๆ
ก็คือระหว่าง อ่าแม่ของลูกกับกองว่าอยู่ได้มาเจอกันและมีความรู้สึกดีต่อกันในห่วงเวลานั้นแต่บ่ได้อยู่กินกันเป็นเป็นเรื่องเป็นราวแล้วพอห่างกันไปแล้วปั๊บเข้าหนึ่งเพิ่นมาเป็นท้อง
อืม
โอเคแล้วเพิ่นก็ได้ติดต่อกลับมาว่าท้องนะ
ครับ
แล้วเธอก็เลยพ่อแม่ไป เคลียร์
ครับ
เข้าไปคุยว่าเอาจังใดเฮาสิดูแลกันแบบใด
ครับ
แม่นบ่
ครับใช่
แล้วตกลงกันเข้าใจไหม
ก็เข้าใจครับ ตกลงกันก็
ในตอนตอนนั้นได้รับผิดชอบอหย่างเขาบ่
เออ
ก็ ก็มีรับผิดชอบอยู่ครับ
อ่า
อ่าในจำนวนที่ไหวใช่ไหมโอเคก็คือได้มีการพูดคุย
ครับผม
ตกลงปรงใจกันแล้วว่าโอเคเฮาสิเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วลูกก็อยู่น้ำฟ้าใส่ตอนนี้
กับ กับฝ่ายหญิงครับ กับแม่แม่คุณแม่เขา
คุณแม่อยู่กับคุณแม่ของลูกเนาะ
ครับ
โอเค ตอนนี้ลูกอยู่กับคุณแม่คุณแม่เขา
ครับ
แล้ว ทีเนี้ยเขาแจ้งมาโอเคสองคนคุยกันรู้เรื่องจบ
ครับ
เดี๋ยวนะอันอันนี้เหตุเกิดก็คือ โดนซ้ำไหนแล้ว
เรื่อง
ประมาณปีกว่าแล้วครับ
ที่ที่รู้จักกับที่รู้จักกับแม่ของลูกก็คือปีกว่า
ปีกว่า
ครับผม
แล้ว
อืมก็คือเกือบสองปีถูกไหม
อ่า
เกือบ สอง ปีแล้วครับ
อ่า
ตอนตอนนี้ลูกลูกได้จักเดือนลูกได้จัก
แปดแปด เดือนครับ
อ่าแปดเดือน
อ่าแปดเดือนแปดเดือน อืมทีเนี้ยแล้วแล้วทีเนี้ยพอพอพอรู้รู้ว่าลูกท้อง ตัวเองไปไหนไปไหนตัวเองเป็น
ผู้หญิงท้อง
ผู้หญิง
ยังไงทีเนี้ยทำยังไงอะไรยังไง
ก็ปรึกษากับครอบครัว
อืม
อย่างเดียวว่าเอ่อจะให้วิธียังไง
อืมอืมอืม
แล้วก็พ่อแม่ก็ไม่ ไม่ได้พูดอะไรมาก ก็ว่า เออ ปรึกษาทางครอบครัว ทาง
อ่า
ทางแม่ของลูก
อืมอืมอืม
ก็ตกลงกัน ก็ ก็โอเคอยู่นะครับ ก็
ก็โอเคแล้วก็ในระหว่างนั้นก็คือไม่ได้ไปหากัน
ครับ ไม่ได้ไปหา
ก็แค่อาจจะคุยกันจบแล้วก็ในระหว่าง เขาท้องก็ไม่ได้ไปหากันเพราะว่าบ่ได้อยู่น้ำกันถูกบ่เจ้าของก็มีชีวิตของเจ้าของอยู่แล้ว
แม่นครับ พอดี แม่น ๆ
โอเคซึ่งเขาคุยกันแล้วโอเคเขาเข้าใจโอเคแล้วนี่นู่นในการรับผิดชอบจบผ่านไปแล้วจนว่าลูกคลอดถูกบ่
ครับ
ตัวเองในในเวลานั้นก่อนคลอดหรืออย่างนี้เขาไปบวชหรือยัง
ก็บวชอยู่พรรษาหนึ่งครับผม เพราะว่ามัน
พรรษาหนึ่งนี่กี่เดือนอ่ะ
พรรษาหนึ่งนี่คือ
หก
สาม เดือน แต่ว่าผมบวชอะ หก เดือน
เธอบวชหกเดือนโอเคบวชตอนบวชคือเขาท้องอยู่
แม่น ใช่ครับ
โอเค
ซึก
แล้ว
ซึกออกมาแล้วก็ปูแวแล้ว
ใช่ครับสึกออกมาก็คือแวแล้ว
ออกแล้ว
อ่าโอเคทีเนี้ยพอ
เดี๋ยวนะเหตุการณ์ทั้งหมดเหตุการณ์ทั้งหมดนี้คือเข้าเข้าค่ายหรือยังเข้าค่ายโตเกียวหรือยังคะ
ยัง ยัง ยังครับ
อ๋อทั้งหมด
ยังยังไม่เข้า
ทุกสิ่งทุกอย่างทีเนี้ยก็คือยังไม่ได้เข้าค่าย
ใช่ ใช่ครับ
เรื่องที่มันเกิดเนี่ยคือ
บอสยังไม่ได้ไปเจอถูกไหม
ยังยัง
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เป็นเรื่องเลย
ใช่ ใช่ครับ
เออ
บอสยังอยู่บอสยังอยู่วงเก่าอยู่เลยบอสยังอยู่กินเหล็กไฟอยู่เลยถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่โตเกียวมิวสิกว่ามันอยู่ขอนแก่น
อืม
เรื่องเก่ามาล่างมาลอยแล้วโดนแล้วแต่ว่ากับบอสโดนมาอะไรก็เกือบสองปีแต่ว่าโตเกียวเพิ่งมาอยู่นี่ตอนสามสี่เดือนเอง
ประมาณ ห้า เดือนโตเกียว
มีนา
เรากี่เดือนแล้วเนี่ยห้าแล้วเหรอ
กุมภามีนา
เราห้าเดือนแล้วเหรอ
ใช่ ๆ
วุ้ยขนาดนั้นเหรอนานมาก
อี พี หนึ่งเพราะว่าเจอกล้องคือเจอกล้องครั้งแรก อี พี หนึ่งเปิดตัวไง
เมษา
ใช่ๆ
มีนา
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 มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาจะข่าวเดือนที่หาแล้วก็คือเรื่องนี้มันเกิดเรื่องเนี้ยเรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนที่มาอยู่ค่าย
อืม
เออแล้วตอนอยู่ค่ายก็รับทราบ
อืม
ก็บ่ได้เป็นหยัง
เดี๋ยวนะทีนี้ถามถามก่อนว่าบอสบอสไปเอากล่องมารวมงานหย่อนยัง
ย้อนทำงาน
เออ
ย้อนย้อนกล้องร้องเพลงได้
เออ
กล้อง entertain ได้แล้วก็เห็นเห็นกล้องทำงานได้แล้วเห็นมานานแล้วจับตาดูมานานแล้วแล้วก็คือตอนอยู่วงเดิมเนาะก็อยากเอาเขามาอยู่แหละแต่เขาไปบวช
เออ อืม
เขาเลยไม่ได้ไปอยู่วงเดิมอาจจะไม่ถึงเวลาเขาเลยไม่ได้ถ้าเขาอยู่วงเดิมเขาอาจจะไม่ได้มาที่นะเพราะเขาอยู่ที่นั่นแล้ว
เออ
ตอนอยู่วงเดิมเนี่ยเห็นมองไว้แล้วได้เจอกันแล้วมีการพูดคุยกันว่าเออมาอยู่น้ำกันเนาะสิ
ก็เลยบอสซื้อ
มันไปบวช
อืม
มันเลยบไดอยู่หมองห้ามบัดนี้พ่อมันสึกมาแล้วก็มาเกิดหมองไม่
ประจวบกับค่ายมาอยู่ตรงนี้ด้วยก็เอากันมา
ใช่ก็เลยก็เลยมาอยู่ที่นี่
เออ
เออพอมาอยู่โตเกียวแล้ว
ครับ
มีเงินมีคำมี เอฟ ซี เป็นยังไงบ้างนี้
ก็ที่แรกก็บ่ได้ติดต่อไปว่า เออ ตอนนั้นผมก็แบบบ่ทันได้มีเงิน แบบบ่ทันได้ติดต่อไปหาลูกเจ้าของแม่นครับ
กะหาเช้ากินค่ำมาเตี๋ย
แล้วก็ทีนี้ก็ เออ พอได้มาอยู่กับบอสแล้วก็มีงานมีเงินก็คิดหาลูกเลยครับผม ก็เลยส่งเงินให้ทางลูกเลยครับ ก็
อืม
ติดต่อแม่เพิ่นไปว่า เออ ค่าใช้จ่ายหลายบ่ มี มีลูก มีลูกจั่งซั้นนี้
หมายถึงว่าก่อนหน้านี้ที่อาจจะบ่ได้ติดต่อไปเป็นประจำหรือว่าบ่ได้เข้าไปแบบว่าดูแลเต็มที่ในในฐานะแบบว่าเอาโอเคเขาเป็นพ่อแหละแต่ว่าเพราะอะไรเพราะเงิน
แม่นครับ แม่นครับ ก็ยังหาเช้ากินค่ำ
อะไรมันเป็นยังไง
แล้วก็
แต่สปองยัง
ก็คือเลี้ยงปากเจ้าของกับบ้านมม
แม่นครับผม ก็เลยแบบยัง เพิ่ง เพิ่งสึกออกมาได้ประมาณเดือนหนึ่งก็มีงานกับบอสเลยครับ บอสก็ ก็เลยติดต่อมาเลยครับ
อ๋อ
อี พี หนึ่งก็ยังก็ยังไม่ได้มี เอฟ ซี เลยถูกไหมอี
ใช่ใช่ครับ
พี กระจังมาสั่งตอนนี้เรา
อืม
อี พี ยี่สิบ มันระยะเวลามันสั้นอยู่นะถูกไหมแบบอืมกว่ากว่ากว่าสิมามี
ครับ
เอฟ ซี แบบนี้มีเงินแบบ
แม่นครับ
อืมอืมอืม
นี้เนาะ
แล้วก็อยู่วัดก็บ่มีเงินอยู่แล้วแหมครับ อยู่ อยู่วัดก็ไม่
บ่ได้บ่ได้ใช้เงินเนาะ
แม่น บ่ได้ใช้เงินอยู่แล้วครับ
บ่ได้หาเงินพร้อม
แม่น แล้วก็สึกออกมาประมาณเดือนหนึ่ง แล้วก็บอสก็ติดต่อมาเลยครับ
อืม
ยังไม่ได้มีงาน ยังไม่ทำงานเลยครับ
อืม
ก็บ่ทันได้มีเงิน <coughs> แล้วก็จนมาหาบอสครับผม ก็อยู่มา มาอยู่กับบอส อี พี หนึ่ง
พอเริ่มมีกระแสได้ยินข่าวว่าจะร้องเพลงบอสบิ๊ก
ครับ
เพลงนี้บอสบิ๊กจะร้องบอสเลยเห็นกองว่าอยู่ร้องแทน
ครับ
แล้วเริ่มมีเงิน
ครับ
ก็เลยติดต่อไปหาทางแม่ของลูก
ทาง ทางแม่ของลูก
แล้วก็ให้ทำการส่งมันบ่บัดเนี่ย
ครับผม
ส่งทุกเดือนทุกเดือนบ่รู้จะส่งเดือนบางเดือนนึงแด
แม่น ส่งทุกเดือนครับ
ทุกเดือนหลังจากที่เริ่มมีรายได้จริงๆใช่ไหมเพราะช่วงนั้นก็ไปบวชอยู่ในวัด
ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ก็คืออยู่ในวัดหกเดือน
แม่นครับ
ป้าดครึ่งปี
ทรงทรงเท่าที่ไหวเหรอเพราะว่ากล้องก็มีทางครอบครัวกล้องเองด้วยที่ต้องส่ง
แม่นครับ
ก็เลี้ยงกินปากกินท้องตีนาลาที่ทุกวันนี้ก็ส่งปกติ
ส่ง ส่งปกติ
เขาก็โอเค
โอเคครับ ก็
อืม
ถามข่าว ถามข่าวอยู่ในตลอดครับ
อืมก็ก็ส่งให้ลูกเหมือนเดิม
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้มันเป็นแบบนี้ส่งลูกในทุกๆเดือนเรื่องราวเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าโอเคแหละเรารับรู้แต่ว่าเราต้องพูดไหมมันไม่มันไม่เป็นเรื่องของข่อยนึกออกปะนางไม่ได้ไปคบชูคบชู้สู่ชาย
เป็นเรื่องส่วนตัว
ก็เป็นเรื่องส่วนตัวเขาแล้วเขาก็เคลียร์แล้วทางนั้นเขาก็โอเคแล้วแล้วเป็นเรื่องเกิดก่อนจะมาอยู่ค่ายเกือบสองปีที่แล้วจะมาอยู่โตเกียวก็คือเรื่องตัวอยู่ว่าเออคนเรามันมีมันคนเรามันมีประวัติแต่ประวัติเขาไม่ได้คบชู้สู่ชายนะเธอถึงแม้จะมีปัญหาเคยมีปัญหาก็จริงอาจจะไม่ลงตัวอาจจะงอนหน่อยบ้างนั่นนี่นู่นคุยกันไม่ลงตัวกันสำหรับฝ่ายของคุณแม่เขาแต่ตอนนี้มันดีแล้วไง
กล้องอายุ